ก็ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้คุณอยู่กับผมบิ๊กนะครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคย ที่ผมไม่ได้ทำคลิปนานก็เพราะว่าผมเหนื่อยนะครับ ต้องอะไรนู่นจี้จุกจิกอะไรนู่นนี่อีกนะครับ โอ้ยเหนื่อยครับ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปสักวันครับ คราวนี้ผมจะมาถ่ายโทษการอยู่ในแมปหิมะที่มีหมู่บ้าน NPC นั่นเอง จะรออะไรครับ มาเริ่มกันเลย ไป้าย เอ๊ะ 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 ซีดนี้เป็นซีด6655อะ ท่านผู้ชมเห็นต้นไม้นั่นไหมครับ มันคือต้นไม้สีม่วงครับ แต่เราไม่ได้มาแค่คนเดียวครับ เรามากับแซนด้วย เย้ ดูสิ ดูสิครับ นี่ ว่าแต่ เอ๊ะ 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 โอเค ไม่เป็นไรครับ โอเค เราก็เจอต้นไม้แปลกๆไปละ ถ้าใครเคยใช้ซีดนี้แล้วเจอต้นไม้แบบนี้ก็ อ๋อ บั๊กของเกมนี่ โอเค โอเคครับท่านผู้ชม เรามาเริ่มกับการตัดต้นไม้กันนะครับ มาเริ่มการตัดต้นไม้กันเลยนะครับ เพื่อนทักมาครับ เพื่อนทักมาครับ ดูสิครับ โอเค โอเค เราได้ไม้มาแล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ไป โอเค เราเดินทางกันเลย เรามาเจอกับอะไรบางอย่างนะครับ อ๋อ ผมรู้แล้วครับ มันคืออะไร มันจะมีอุโมงค์ซอมบี้กับ NPC อยู่ใต้นั้น เขาให้รักษาซอมบี้อะ ผิดบ้านครับ โทษทีครับ ผิดบ้าน นั่นไง ผมรู้แล้วครับ มันอยู่ที่ไหน ตามผมนะครับ ตามผมมา มันอยู่ในป่ากัน อยู่ในป่านะครับ ตอนหนึ่งนะครับ เราสักครู่นะครับ แมปนี้เป็นแมปหิมะนะครับ ระหว่างที่รอกันอยู่นั้นก็คับของกันเลยนะครับ แซนอย่ามากวน ชึบก็ครับสตริกนะครับ แซน แซนอย่าเพิ่งกินฮอทดอกสิโอ้ย ชึบ โอเค เราจะถึงเป้าหมายแล้วนะครับ ก็ อีกไกลเลย เรามาสู่พื้นดินกันก่อนนะครับ เฮ้ย อุ้ย น่ามาอะไรนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย ผมรู้แล้วครับมันคืออะไร มันคือบ้าน แต่มันไม่ใช่บ้านปกติครับ เดี๋ยวนะ ว้าว ผมรู้แล้วมันคืออะไรครับ ขุด แล้วก็ลงไป ลงไป อ่ะ ก็ลงไปสิ โอเค ซึ่งเรากำลังลงไปอยู่นะครับ ผมรู้ว่ามันจะมีที่รักษาซอม NPC ที่กลายเป็นซอมบี้แล้ว ให้กลับมาเป็น NPC คนเดิม นั่นไงว่าแล้วเชียว เอ๊ะ สวัสดีสวัสดี สวัสดีซอมบี้ นายซอมบี้ NPC ใช่ไหม ส่วนนายก็ NPC ปกติ ถึงเวลาเอาแอปเปิลทอง กับ ยา imputation อะไรก็ไม่รู้ครับ โยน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 ให้นะครับ แล้วก็ฝากด้วย เดี๋ยวก่อน ไม่ ฉันจะไม่ยอมหรอก โอ้ไม่ เรามีไม้อันสุดท้ายเหรอ ไม่นะ ท่านผู้ชมครับแป๊บนึงนะครับ เราต้องรีบขึ้นไปตัดไม้ก่อนนะครับ เร็วๆรีบขึ้นไปตัดไม้สิ เอ๊ะ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับ ผมขอตั้งค่าก่อน นี่แน่ ได้ปุ่มมาแล้ว เอาแอปเปิลทองให้มันกิน กินสิ ต้องขึ้นไปตัดไม้อีกแล้วเหรอครับ ลำบากจริงๆเลยนะครับ ใกล้จะถึง อึ๊บ อ้าว ยังไม่มืด แต่ทำไมขึ้นไม่ได้ ขึ้นได้แล้ว เย่ ตัดไม้ อ้าว มันจะมืดแล้วเหรอ ผมคืนที่นี่เลยนะ ปิด โอเค นี่คือบ้านของเรานะครับ บอกว่าจะไม่หลงบ้านนะครับ ถึงเวลาแล้ว ที่จะต้อง ครับ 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 แล้วก็ทุบ ทุบ ฉันได้กรงของนายมาแล้ว นี่ไง มาปรับโหมดสร้างสรรค์กันครับท่านผู้ชม ผมจะมีอะไร เดี๋ยวผมจะสอนทำ เดี๋ยวผมจะสอนปรุงยาเอง โอ้ย แป๊บหนึ่ง ผมขอสอนท่านผู้ชม ปรุงยาก่อนนะครับ วิธีง่ายๆ เพียงแค่ต้องมี ขวดแก้ว น้ำปกติ จะต้องมีขวดแก้วน้ำนะครับ เพื่อนผมส่งกันมาเยอะมากเลย โอเค ที่มันโยนได้นะครับ ปกติ นะครับ มานะครับ โยนใส่มันเลย หลังจากนั้น คุณก็เอา นี่ครับ นี่ครับ นั่นแหละครับ เอามาเลย เอามาแล้วก็เอามาใช้ส่วนผสม ใส่ส่วนผสม คุณห้ามอย่าลืม คุณ ห้ามอย่าลืมไฟด้วยนะครับ ที่ได้จากพริกแมนนะครับ หรือพริกหมูนั่นแหละครับ แต่ผมเล่นมาครับเวอร์ชัน 1.6 พริกหมูคง บายแล้วครับ ที่เหลือก็แค่รอนะครับ เรามาเล่นอะไรกันเถอะ เฮ้ มาเริ่มกันเลย เราก็จะมาสำรวจของกันนะครับ <coughs> ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมเอามันๆก็ได้นะครับ ได้แล้ว ใช่ไหม Importation ใช่ครับ โยนใส่เลยครับ โยนใส่อย่างนี้นะครับ และเอาแอปเปิลมา กดตรงปุ่มนี้นะครับ นี่ครับกดตรงปุ่มนี้จึ๊บ แล้วมันก็จะมีอาการตัวสั่นนะครับดูสิครับ มันก็จะมีอาการตัวสั่นเงือกเงือกงักงักเงือกเงือกงักงักนะครับ ก็แค่รอนะครับ รอสักแป๊บหนึ่ง โอเค วันนี้จะไม่ได้สอนอะไรมากนะครับ โอเคเก็บยา โอ้ แล้วก็ เลิกปรับโหมดสร้างสรรค์ ปรับโหมดชีวิตรอด เห็นไหมครับ รอสัก1 นาทีนะครับ NPC กลายเป็นซอมบี้ ซอมบี้ก็ต้องกลายเป็น NPC ได้ ใช่ไหมล่ะ คอยดูปฏิกิริยานะครับ ดูนะครับ จะ NPC ซอมบี้ จะกลายมาเป็น NPC คนเดิม เพิ่มเติมก็คือขายของ มั้งนะ อมแล้วก็รอสักครู่นะครับ ระหว่างที่ผมกำลังเช็คของอยู่ไม้สตริกแล้วก็ ไม้ที่ยังไม่ได้แปรรูปแล้วก็แผ่น แผ่นผ้าคลุมหลังจากนั้นก็นี่ระหว่างนั้นเราก็มาเล่นกับแซนกันก่อนเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะครับ โอเค โอ้เห็นไหมครับ กลับมาเป็น NPC แล้วครับ ท่านผู้ชม ดูสิครับ ตื่นตาตื่นใจนะครับ มาขายของอะไรไหม นะครับเวอร์ชันนี้อัปเดตไปไกลมากเลย โอเค ถ้า มากล่าวลาท่านผู้ชมกันไหม โอเคคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับไม่มีอะไรมาก โอเค เรามาเล่นกับแซนก่อนนะครับ ดูสิครับ จาก NPC ก็กลายมาเป็น NPC เหมือนเดิมจากซอมบี้ NPC ก็กลายมาเป็น เหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือ กินดีกว่า ได้หัวใจเพิ่มงั้นเหรอ ว้าววิสุดยอดไปเลย นี่ก็คือฐาน ลับของเราครับ ก็เตรียมตัวขึ้นไปนอนกันได้เลย นะครับท่านผู้ชม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยอย่างสูงนะครับ โอเค ได้มาเริ่มกันเลย มืดยัง โอ้ย มืดแล้วใช่ไหม นั้นมานอนกันเถอะ นอนกับแซน ทำไมนอนไม่ได้ เพราะว่าพวกซอมบี้สินะ โอเค ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กด Subscribe ครับ ช่องนี้คุณควรกด Subscribe ครับ ติดตามด้วยครับ ติดตาม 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 แล้วก็ติดตามครับ บ๊ายบาย